ฉันไม่ได้มี ใคร เหมือนดังเธอ เลย <coughs> ไม่ได้ stream นานเนอะ โอ้โหโอ้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ GTA San ออนไลน์เซิร์ฟ Killer นะครับ ก็เปิดตอนนี้คือผมเปิดให้ test นะ เปิดให้ test เฉยๆนะ เพราะว่า จริงๆมันยังทำไม่เสร็จนะครับ ยังทำไม่เสร็จแล้วก็ผมลบงานทิ้งออกไปหมดก็เหลืองาน อันนี้ก็คือโรงงานใหม่ให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ ก็ จะเป็นงานพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวไปรีวิวตั้งแต่งานแรกเลยนะครับนะ ก็ มันจะ เปลี่ยนใหม่ก็คือจะให้มันสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ ก็มันจะมีประมาณนี้เนาะตอนแรกตอนนี้มี 12 งานแล้วก็งานผิดกฎหมายยังไม่มีนะครับนะ งานผิดกฎหมายทำเป็นพวกกัญชงกัญชาไปก่อนก็ได้นะครับนะ โอเค V6 warp ได้ยังเดี๋ยวแก้ อันนี้คือเปิดให้ test เฉยๆนะครับ ยังไม่ได้เปิดเป็นตัวเกมจริงนะ เป็นไงบ้างครับโรงพยาบาลวันนั้นอาการบ้าดีขึ้นยังอนาคตมี NPC ไหมมันอยู่ที่เจ้าของ APK ครับ เซิร์ฟใหม่อยากสอบ เซิร์ฟใหม่ก็กะจะเปิดไอ้พรุ่งนี้อยู่เหมือนกันไปเดี๋ยวไป test ตั้งแต่งานแรกเลยนะครับเดี๋ยวก็ ปลายเดือนหน้าก็รีเงินเหมือนเดิม เพราะว่าเข้า season หน้า จริงๆยังไม่เสร็จผมปรับแต่งอะไรเต็มเยอะเยอะมากปรับรื้ออะไรใหม่หมดเลยนะ แต่คือมันยังไม่เสร็จไงแล้วคือมันไม่ทันเวลาจริงๆนะ ต้องเข้าใจนิดนึงว่าการลบงานที่มันแบบเยอะๆอ่ะมันก็เหนื่อยอยู่นะครับ อันนี้ก็ชุบผู้เล่นรักษาผู้เล่นได้ปกติ โอเคเดี๋ยวเราไปลองงานใหม่กันดูนะครับ <coughs> Love is you 我爱你 ว่าไงครับน้องชายอ๋อไม่ใช่โอ้น้องเวฟ อุ้ยพี่คิดถึงน้องจังเลยอ่ะแล้วแบบเราไม่ได้เจอกันอ่ะโอ้โอ้ my god ไม่ไหวแล้วเห็นแล้วเงียบอุ้ยไม่ใช่ โอ้ Killer ผมไปอยู่ห้อง GTA 1ดีกว่าโอเคเราไปอยู่ GTA 1กันดีกว่านะเดี๋ยวจะได้มีคนมาปั่นนะมาเจอกันแน่มาแน่มาแน่ นะเดี๋ยวเราไปลองงานใหม่กันดีกว่าแอดรับของบั๊กอะ แล้วบั๊กยังไงอะ บั๊กยังไง บักยังไง คนดูผมนี่แม่งเยอะชิบหายเลยเว้ย เงียนอ่ะแอด <laughs> พี่ก็เงียนเหมือนกันจัดให้พี่หน่อยได้ไหมเอาแบบว่าคือแบบเอาแบบว่าคือแบบยังไงอะแบบโดนทีเดียวแล้วคือแบบเลิกเงียนไปอีกสัก300 ปีอะมีอะ เอาแบบทีเดียวแล้วเข็ดเลยอะครับ จริงๆ stream มันไม่ค่อยแจ้งด้วยแหละเมื่อวานผม stream แป๊บเดียวมันขึ้นไอ้นี่เลยนะ แจ้งเขาเปล่าวะมิ้ง stream แจ้งปะ โอ้แม่งขับช้าเกิน
ดีครับพี่เค้ก
สวัสดีครับ
ยศผมเหรอครับ
ยังรอก่อนครับ ไป test งานใหม่ได้ยังอะเราอะ
ตอนไหนอะ งานมันบักครับ
ไม่ bug ครับทำเป็นนะเปล่าครับ
เป็นครับ
ทำเป็นแล้วมาบอก bug แล้วถ้าผมทำแล้วไม่ bug อะครับ แล้วถ้าผมทำแล้วมันไม่ bug ล่ะ
พี่เค้กมันตอนบักอันบักแก๊สนะงานส่งแก๊สมันบัก
ยังไง
ผมเอาแก๊สแล้วมันขึ้นรถไม่ได้
มันบอกว่าอะไร
มันขึ้นรถไม่ได้เอาแก๊สแล้วมันขึ้นรถไม่ได้กด F ขึ้นไม่ได้
ฮะ คืออะไรวะ คือเอาแก๊สไม่ได้ งี้เหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาแก๊สแล้วมันขึ้นรถไม่ได้
เดี๋ยวไปลอง โอเค มันจะต้องมีอันนี้มันจุดไปไหนวะ M C M C M D S J O B C J O B C เอ้ากูพิมพ์แล้วคือเมื่อเกิดอะไรขึ้น มันจะต้องมีจุดที่เอาขยะอยู่จุดหนึ่งมันอยู่ไหนวะ <coughs> เดี๋ยวได้มาดิอยากลองอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ เอ้าแล้วจุดเอาอีกจุดหนึ่งไปไหนอะ บั๊กนะเนี่ย งานแรกก็บั๊กแล้ว
บอกแล้วบัก
ฉันอยากโดนส้นตีน จังเลย เดี๋ยวได้มาดิ
เซิร์ฟใหม่เปิดสอบพรุ่งนี้เหรอครับ
แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปแก้ก่อน แอดรับของบั๊กรับของบั๊กยังไงอ่ะมันบั๊กยังไง คุณได้รับของแล้ว เนี่ยก็รับของคุณรับของไปแล้วก็รับของไปแล้วไง เนี่ยมันไม่บั๊กนะมันบั๊กยังไง มาสิครับเดี๋ยวผมไปแก้งานก่อน เดี๋ยว stream ก่อน
พี่เคส